ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับคุณยี่หวาบอกไม่เข้านะให้ผมเข้าเบรกต่อนะ <laughs> นะครับอพอรู้แล้วครับวัตถุมงคลทีนี้สำหรับหลวงปู่ผานะเดี๋ยวขอคุยเรื่องหลวงปู่อ่องหน่อย
ครับ
นะครับเพราะว่ากระแสหลวงปู่อ่องตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น
พระกิ่งสายลก
เขาเรียกว่าพระเก่งสายโลก
ครับ พระกิ่งสายลกพระพุทธเจ้า
ครับ ฮะ
สมเด็จเปียกชัยยะ
ครับ
แล้วก็เหรียญพรหมยินดี ซึ่งตอนนี้ราคาเริ่มขยับมากแล้วนะครับแรงนะครับ
แรงแล้วนะฮะซึ่งเคยเปิดไปให้คุณผู้ชมได้เช่าสั่งจองบูชากันไป
ครับ อย่างกิ่งสายลกเนื้อนวะ
นะครับ
จากตอนจองแต่ก่อนองค์ละพันสอง
ครับผม
ปัจจุบันขึ้นสองถึงสามเท่าตัวนะครับ
อื
ตอนนี้
ม ทองคำนี่ก็ไปแรงเลยเพราะว่า
ครับเป็นแสนกว่าครับ จะเข้าสองแสนแล้วครับตอนนี้
อืมนะฮะ นะครับผม
ครับ
มาผมมีองค์เอาไหมคุณต้น
เอาเอาแสนแสนสองได้อยู่ครับพี่
ต่อนะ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 ขายกลางอากาศนะฮะในกลางอากาศนะฮะถือว่าหลวงปู่อ่องเนี่ยเป็นพระที่มากด้วยเมตตา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ตอนนี้ศิษยานุศิษย์ก็ร่วมกันจะมาช่วยกันสร้างสถานสถานปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ
นะฮะยังไงผมมีโอกาสก็จะไปร่วมช่วยร่วมสร้างกัน
ครับผม
นะฮะเพราะว่าก็ด้วยความศรัทธานะครับเพราะท่านก็หนึ่งเป็นหนึ่งของพระเกจิอาจารย์ที่
มากด้วย
มาด้วยเมตตา
ครับผม
นะครับแล้วก็สรรพวิชานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
บวชเนียนตั้งแต่สิบสี่ปีเหมือนกันครับ จนอย่างนี้แปดสิบแปดปีแล้วครับ
อืม อืมนะครับแปดสิบแปดปีก็อยู่ในบวชพระก็ต้องหกสิบแปดปี
ใช่ครับผม
นะครับหกสิบแปดพรรษา
หกสิบแปด
นะครับแต่บวชเนรมาตั้งอายุสิบสี่
ใช่ครับ
นะครับผมก็อย่างที่บอกรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยจะนำเสนอพระเกจิอาจารย์ที่ พรรษาเยอะนะครับบวชตั้งแต่เป็นเนร
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะเน้นเรื่องอายุเยอะนะส่วนมากจะอายุเยอะนะ
ใช่ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนมากจะเก่งแล้วก็เป็นพระที่มากด้วยเมตตาของจริง
ครับ
นะฮะแล้ววัตถุประสงค์ว่าวัตถุมงคลที่ออกมาเนี่ยผม พูดหลายครั้งว่าจะขอความเมตตาทางวัดเนี่ยขอต่อโค้ดและหมายเลขนะ
ครับ
นะฮะผมก็จะเปลี่ยนแปลงระบบทางวัดบางทีหลายๆวัดเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบนะคุณต้นนะฮะเขาจะบอกว่า
ใช่ครับ
ก็วัดทำมาเนี่ยก็ไม่ต้องมีแต่โค้ดก็ได้ไม่ต้องมีเลขผมบอกงั้นผมขอแล้วกันถ้ารายการจะให้รายการผมนำเสนอเนี่ยต้องมีโค้ดมีหมายเลขนะครับแต่หลวงปู่อ่องนี่มีโค้ดมีหมายเลขมาตั้งตั้งนานทุกรุ่นนะ
ครับ ทุกรุ่นครับผม
ฮะนะครับผม
ไล่มาตั้งแต่ปีห้าสามอุปคุตประทานพรรุ่นแรกนะครับ
ครับผม อืม
ครับ แล้วก็เหรียญเจริญพรรุ่นแรกเหมือนกันปีห้าสี่ครับ
นะครับ ครับ นะฮะเสียดายคุณต้นมาแต่ไม่ได้เตรียมภาพมานะครับจริงๆถ้ามาถ้าเตรียมภาพมาจะได้ภาพโชว์คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้รับชมและดูว่าเหรียญรุ่นไหนแต่ถ้าพระกิ่งสายลกเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะพอจำได้เพราะว่า
ครับ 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 จำได้ครับ
เพิ่ง เปิดให้เช่าสั่งจองบูชาไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วไหม
ใช่ครับผม
นะครับผมนะถือว่ากระแสก็มาแรงแล้ว
มามาแรงครับ ตอนนี้เนื้อเงินเช่าหากันหลายพันบาทครับตอนนี้
อืมนะครับ
ครับถือว่ามาแรงอันดับหนึ่งของอุบลเลยก็ว่าได้ครับ
เขาว่ากระแสไปแรงที่ชลบุรีด้วย
ใช่ครับ โดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยฮือฮากันมากเลยครับผมตอนนี้
อืมนะฮะ นะครับก็ถือว่าท่านเป็นพระอีกหนึ่งรูปที่มากด้วยเมตตา
ครับ คุณนนท์เมืองชนเห็นนี่ไม่ได้นะครับต้องเก็บเช่าอย่างเดียวเลยครับคุณนนท์เมืองชนเนี่ย
อืมอืมอ๋อน้องนนท์น้องนนท์นะฮะ
น้องนนท์เนี่ย
นะครับเจ้าสัวใหญ่เจ้าสัวใหญ่นะครับทีนี้มาพูดถึงหลวงปู่ผาโกสโลนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
ท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัติ เขาเรียกศีลวัดศีลวัดงดงาม
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็อยู่ใน ในกุฏิของท่านโดยที่ไม่มีอะไรเป็นสรณะมากมาย
ครับไม่ยึดติดสละสิ้นอบายมุขครับ
นะครับ ครับไม่ไม่มีอะไรเลย
ครับเป็นเป็นถึงเอ่อพระครูด้วยนะครับเป็นถึงอุปัชฌาย์
นะฮะ ครับผม ฮะ
แต่สละไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ทีวีไม่มี
ครับทีวี
นะฮะไม่ ในห้องท่านไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
เข้าไปเหมือนพระลูกวัดธรรมดา
ครับ
นะครับเป็นอาจารย์ที่เก่งมากแล้วก็
เรียกว่าสมถะเรียบง่ายนะครับ
ใช่ครับนะฮะแต่ส่วนมากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะไปหาท่านแล้วไปเนี่ยไม่ต้องถามท่านทักเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เป็นอะไรหรือไม่มีอะไรท่านก็จะเฉยๆ
ครับ
แต่ถ้าบางคนที่ไปท่านเห็นแล้วดวงไม่ดีอะไรท่านจะทักแล้วบอกให้ไปทำอย่างนี้นะทักแล้วไม่ได้ทักเฉยๆให้ไปทำแก้ทำรับ
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้เสียปัจจุปัจจัยไม่ได้บาทเดียวนะ
ครับ
นะครับผมถือหลวงปู่ผานี่เก่งมาก
อืม
นะฮะเขาเรียกหลวงปู่ผาผีย่านนะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงเหรียญกรรมการนะฮะเมื่อกี้เป็นชุดกรรมการนะฮะนะครับผมเดี๋ยวทางวัดจะว่าเอานะฮะเป็นชุด
ครับ เบญจห้าเหรียญ
ฮะเป็นชุดเป็นจ่าห้าเหรียญนะครับ
ครับ
นะครับก็จัดสร้างสามสิบสองชุดนะครับเดี๋ยวขอภาพหน่อยนะฮะเป็นชุดอ่าเป็นจ่า
ครับ
นะครับเป็นจ่าภาคีนะครับนะฮะอันนี้จะมีเงินหน้ากากทองคำ
ครับ
นะครับและนวะหน้ากากทองคำ
ครับ
นะครับอ่าสำริดหน้ากากเงินทองฝาบาทหน้ากากเงินทองแดงหน้ากากเงินนะครับอันนี้จัด สร้างสามสิบสองชุดนะฮะบูชาชุดละ ห้าพัน
เก้าร้อยบาท
ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ
ครับผม
นะครับเฉพาะเงินหน้ากากทองคำเนี่ย ห้าพัน บาท
ครับ
นะครับนะฮะอันนี้ผมจะ รายละเอียดให้เลยนะครับนวะหน้ากากทองคำเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับ
ครับ
นะครับเงินนัก ส่วนสำริดหน้ากากเงินอ่ะเจ็ดร้อยนะครับทองฝาบาทหน้ากากเงินเนี่ยก็เจ็ดร้อย
ครับ ครับ
ทองแดงหน้ากากเงินอีกเจ็ดร้อย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับกับ ห้าพัน เป็น อ่า เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่ง กับอีก สามพันห้าร้อย หมื่นกว่าบาท
ครับผม
หมื่นหก หมื่นหกนะฮะ
อืม
นะครับแต่จองตอนเนี้ย
คุ้มมากเลยครับ
แค่อ่า
ห้าพันเก้าร้อยบาท
ห้าพันคุ้มคุ้มคุ้มนะฮะแล้วจะสร้างน้อยมีโค้ดและหมายเลขนะฮะสามสิบสองชุดสำหรับหลวงปู่ผาโกสโล
ครับผม
นะฮะ อันนี้ถือว่าผมว่าเหรียญนี่น่าน่าน่าสนใจนะ
ครับน่าจับตามองครับ
ครับผมนะฮะ
เป็นเหรียญที่ว่าสร้างได้สวยงามมากเลยครับและชื่อรุ่นเป็นมงคลด้วย
ครับหารุ่นเจริญสุขนะครับแต่หน้าเหรียญเนี่ยผมชอบหน้าเหรียญซึ่งไม่ไม่เคยเห็นนะหน้าเหรียญเขียนว่าอายุวันโนสุขังพลัง
ครับ
นะฮะเพราะหน้าเหรียญอายุวันโนสุขังพลังเนี่ย ส่วนมากก็เป็นคำพระ
ให้พร
นะฮะพอเจริญพุทธมนต์เสร็จพอญาติโยมอายุวันโนสุขังพลัง
ครับ
นะครับอายุวันโนก็อายุอายุยืน
ครับ
วันโนสุขังพลังนะฮะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีกำลังบังชาที่ดีนะครับ
ครับ
นะฮะถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีของพระนะครับอายุวันโนสุขังพลังนะครับเดี๋ยวให้ชมเหรียญสักทีนะครับอีกรอบนึงนะครับ
ครับผม
นะฮะ
อันนี้สีน้ำเงินนะครับ ลงยาจีวรสีเหลือง
สวยสวยครับนะฮะ
สวยมากเลยครับ
แล้วก็ส่วนมาก ครึ่งองค์เนี่ย
ครับ
หาสวยอย่างนี้ยากนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะเป็นเป็นเหรียญที่
แล้วทำแบบในลักษณะเหรียญหันข้าง ที่ทำได้คมชัดลึกมากเลยครับรุ่นนี้
ครับผม นะครับ ทั้งรอยย่นรอยอะไรนี่มีมีหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับเหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าจับตามองนะครับยังไงก็ขอฝากไว้เลยหลวงปู่ผาโกสโลนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณต้นมากนะฮะที่มานะเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องเตรียมกันหน่อยนี่มากันแบบสดๆร้อนๆไม่มีอะไรเลยนะ
ครับผม
มาถึงก็นั่งคุยกันเลยนะฮะ
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรายการเรานะครับต้องขอขอบคุณคุณต้นมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ ครับผมสวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามนะครับคุณต้นอุบลนะฮะหรือคุณวีรพงศ์อ่าวีรพงศ์นะคุณทวีชัยนะครับวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ตามเซียนส่องพระ